ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR AUTO วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถยนต์ SUV พลังงานไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดคันหนึ่งจาก Zeekr นั่นคือ Zeekr เจ็ด X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Zeekr เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมภายใต้เครือ Geely ที่กำลังสร้างกระแสแรงในตลาดโลก ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยสมรรถนะทรงพลัง และเทคโนโลยีสุดล้ำและการมาถึงของ เจ็ด X ครั้งนี้ Zeekr พร้อมแล้วที่จะนิยามความหมายใหม่ของรถ SUV หรูอัจฉริยะในอนาคต Zeekr เจ็ด X มาพร้อมการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความเรียบหรูและความสปอร์ต โดดเด่นด้วยเส้นสายที่สะอาดตาตัวถังอากาศพลศาสตร์และหลังคาแบบคูเป้ที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ด้านหน้ามีแถบไฟเลดแบบไร้รอยต่อที่พาดยาวตลอดแนวกว้าง เชื่อมกับไฟหน้าทรงพิกเซลสุดเฉียบ มือจับประตูแบบซ่อน และกระจกไร้กรอบเสริมความหรูหรา เส้นสายด้านท้ายที่คมชัดให้ภาพลักษณ์แห่งอนาคต Zeekr เจ็ด X ถูกออกแบบให้พร้อมชนกับคู่แข่งระดับโลกอย่าง Tesla บี วาย ดี และ เอ็น ไอ โอ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสถึงความหรูหราแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ห้องโดยสารออกแบบในสไตล์มินิมอล เน้นเทคโนโลยีความสะดวกสบายและความยั่งยืนมาพร้อมหน้าจอกลางขนาดใหญ่ที่รวมระบบอินโฟเทนเมนต์ การนำทางและควบคุมสภาพอากาศไว้ในหนึ่งเดียว เสริมด้วยหน้าจอแสดงผลสำหรับผู้ขับ และจอ Head Up Display แบบเสริมวัสดุภายในใช้ผิวสัมผัสนุ่มระบบไฟ Ambient Light รอบห้องและเบาะหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง Zeekr ยังใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อแสดงความใส่ใจต่อโลก พื้นที่โดยสารกว้างขวางจากฐานล้อยาว เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมระบบอุ่นเย็นและนวดหลังหลังคากระจกพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่ง และระบบเสียงระดับพรีเมียมให้ประสบการณ์การเดินทางเหนือระดับ ระบบ Infotainment ทำงานด้วยแพลตฟอร์ม Snapdragon Cockpit รุ่นใหม่ให้การประมวลผลที่รวดเร็วพร้อมคำสั่งเสียงอัจฉริยะและการอัปเดตผ่านระบบ โอ ที เอ ด้านสมรรถนะ Zeekr เจ็ด X ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อกำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อย แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในประมาณ สามจุดแปด วินาทีใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่รุ่นใหม่ของ Zeekr ที่ให้ระยะทางวิ่งได้มากกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และสามารถชาร์จด่วนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน ยี่สิบ นาทีเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไกล บนท้องถนน Zeekr เจ็ด X ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นใจด้วยระบบช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะ ระบบกระจายแรงบิดและการควบคุมการยึดเกาะถนนขั้นสูง ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมาพร้อมฟีเจอร์อย่าง Cruise Control แบบปรับอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาเลน และโหมดขับขี่อัตโนมัติบนทางหลวง อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Zeekr เจ็ด X คือระบบปฏิบัติการอัจฉริยะที่ช่วยให้การสื่อสารระหว่างคนกับรถเป็นเรื่องง่าย ตั้งแต่ระบบจดจำใบหน้าเพื่อปรับการตั้งค่า ไปจนถึงคำสั่งเสียงด้วย เอ ไอ และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าอีกคันแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวกระโดดของเทคโนโลยีรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยดีไซน์ล้ำอนาคตระยะทางขับขี่ยาวสมรรถนะสูงและฟีเจอร์อัจฉริยะครบครันมันพร้อมที่จะท้าทายคู่แข่งในตลาดรถยนต์หรูระดับโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง MKR AUTO ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก อนาคตขององค์การขับขี่เริ่มต้นขึ้นแล้ว และ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ คือผู้นำในเส้นทางนี้